ครับ สวัสดีครับจะทางช่อง ยิ้มแล้วรวยนะครับมื้อนี้ เป็นค่ำๆบรรยากาศค่ำๆนะครับก็ทางช่อง ยิ้มแล้วรวยจะได้มาหอปู่ตานะครับ มาตามช็อตเด็ดของปู่เพิ่นว่ามื้อนี้ปู่ตาเพิ่นสิมีแนวทางอ่าแบบใดให้ทาง เอฟ ซี นะครับเนาะครับก็ ติดตามรับฟังรับชมไปนำกันนะครับเนาะสำหรับคลิปอ่าติดตามเบิ่ง ไปนำกันครับ
ครับ
ใจเย็นใจเย็น ทุกใบมีรางวัล รางวัลนั้น ไม่รู้ว่าจะถูกหรือไม่ถูก ก็ชักว่าแน่นะ
<laughs>
ทุกวันมีรางวัลไม่รู้
ครับผม
ไอ้ร่างร่างเราทุกวันมีรางวัลเลย
ครับ
ต้นดอกเงิน วันที่เช้าเก้า พรุ่งนี้ค่อยอ่านยอดเด้อ
ครับผม
จ้า
พรุ่งนี้คือมืออื้อหัวจักบ่
ครับผม
จ้า
ต้นดอกเงิน จังเก็บรวบรวมกันห้ามเพิ่มได้
ห้ามเพิ่ม
ที่เฉียบกับเฝ้าเฉียบได้ เวลา
<laughs>
เวลาเฉียบแล้วทุกคนเพิ่มกัน
อืม
ห้ามเด็ดขาดแล้วมัน
ห้ามเพิ่ม ครับผม
มันจะไม่เที่ยงที่ดีเลยต้อง
เอ
ครับ
เอาเที่ยงที่ดีเลย
อ ครับผม
เออถ้ามันเป็นต้นลูกเฉียบได้
อืม
แต่ว่าถอดออกแล้วห้ามเพิ่ม
อืม ถอดห้ามเพิ่ม
รู้จักมั้ย
ครับผม
จ้า
ห้ามเอาใช้เอาเหรียญใช้คือกูมักตรงนี้ แล้วกูมักเก้าหาเอาใช้ให้มันครบเก้าห้ามมา ห้ามได้ที่เฉียบก็เฉียบเดียวนี้
เทียบเดี๋ยวนี้
เหรียญก็เฉียบได้
เรียนเรียน
เพราะเฉียบจะได้เฉียบเหรียญมา เอ้าแล้วแต่ที่เช็ดมา
เดี๋ยวก่อน
แล้วแต่ที่ไม่วิธีเช็ด เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เฉลย
ครับ
ที่ออกโป้หึออกก้อนว่าไป หาน้ำนับแล้วชูกูมักสามสอง ใช้ทักสองบาท มันก็ว่าถึงจักเทียแล้วเอาแต่โตจากของมา ว่าเอาตามยอดมันจักเถื่อไม่รู้ฉัน อาตายอดเด้อตายอดเด้อผู้ใดก็ได้ไปวัดไหนก็ตายอดเด้อ ตายอดเด้ออยู่จังเฉีย
อืม
พอได้ยินกันข้าน ต่อไปต่อมามันได้ว่าถึงมันเป็นจังทันละย้อนต่อไปต่อไปจังทัน อืม ที่เฮ็ดเฮ็ดให้มันแล้วแต่ที่แรก แล้วก็มาบอกร่วมเชียร์อย่างให้มันแล้วแม่นบ่
ครับผม
มันจังถือถูกต้อง ผู้ใดก็ว่าได้เด้อมักตัวใดก็เอาไปใช้ให้มันครบ แม่นบ่
จ้า
ชูกูใช้มันออกเก้าชี้ว่าทัน เอาไปใช้มันครบเก้าที่ที่จะถ่ายมันแบบว่า เออผู้ใดก็ว่าจังทันมันก็ได้ว่าถูกจักเถื่อ มาหาแห้งว่ากูสิใช้มันครบเก้าสิบห้าว่าซั่น จังทันเลย มันก็เป็นจังทัน กะเต้าเอาถ้าโตจากของมา สมัยน้อยกูสิใช้ให้มันคิดครบเก็บสิบ เขาชอบไข่มดแดงเน่าว่าซั่น มันเป็นจังทัน
ก่อนสมโมทนาบุญนะ
เออจังทันกับจังรวบจังร่วมกันไหวกันตัว ว่าเป็นจักบาท มันจะสิตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะฉันตัว อืม อันนี้ว่าร่วมแล้วเอาเท้าดอดได้ เอออีนั่งกังก็เอาไปร้อยนึง อีนั่งหนักหน่อยไปสองบาทผ่านว่า อีนั่งนกเจ็บเอาไปสักเก้าที่บาทผ่านว่า ร่วมหน้าร่วมหลังแต่ผู้ร่วมกันเนี้ยเขียนว่าถือข้างมันเขียนครับพระกระทับชนขึ้นกัน เอาป่านไหนเนาะญาติโยมเออป่านไหนเมาถือได้ว่าค่ะ เอออาตมากับปวดเงี้ยวแบบว่าว่าจะนั่งโดนไหน ถ่ายยอดเงิน คักแน่เนาะ นั่งถ่าร่วมยอดเงินให้จังไรกับว่าอะไรยอดกระถินค่าตออยู่หันน่ะ ต่อยอดต่อยอดว่าจังต่อยอดให้มันได้เก้าทิพเกตเด้อต่อยอดให้มันได้เก้าทิพเกตเด้อว่าดิ ยอดกระถินนั่นน่ะ เอาได้โตจากของวัดเนาะ แต่ทุกคนก็ได้ห้ามากัดขอพอ แต่ว่าต่อยอดทำให้จะต่อขึ้นต่อขึ้น ให้ได้ตามจากของมาอืม เอา มาบาท เว้าโดนไหนพอนำไรมันเหมือนสิว่าค่ะ จะเว้าโดนไหนเด้อ เอาดีแล้วล่ะลูกหลานอืม
ครับผม
อืม เอาให้ไม่บุญความถังทุกผู้ทุกคนนะลูกน้อง
ใช่
ให้ได้บุญกุศลทุกผู้ทุกคน ให้ได้ช่วยกันเทศกันถักอืมเอาพอสิปวดขายกับลูก
ครับ
วันที่หนึ่งแล้วลูกเต้า เอาหาไม่ฉกไม่หลักไม่ฉกไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเต้า
ครับ
อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะลูกเต้าเอาเอาทางไม่ดีได้
ครับ สาธุ
สาธุ
สาธุ ครับผม
ครับทางช่อง ยิ้มแล้วรวยก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะมื้อนี้ปู่ตาเพิ่นก็มีอ่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะที่เพิ่นให้อ่าโปรดภัยหรือว่าให้ อ่า หลายสิ่งหลายอย่างครับกับฟังคลิปเบิ่งคลิปไปนำกันเนาะครับเนาะอ่าก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่อง ยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับทางช่อง ยิ้มแล้วรวยครับนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ตาเพิ่นสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะครับ นี่ก็ครับว่าที่เกวันกับเสี่ยเอกอ่าเฮ็ดต้นเงินมามื้อนี้ครับแต่ว่า ปู่ยังบ่สรุปให้ครับเพราะว่า มื้ออื่นครับปู่สิให้สรุปต้นเงินของเกวันกับเสี่ยเอกกะมาลุ้นนำกันไปครับว่ามาลุ้นนำอ่าทางช่อง ยิ้มแล้วรวยเด้อครับเด้อว่าต้นเงินเสี่ยเอกกับเกวันสิได้จักบาท ครับแต่ปู่ ครับคันได้เสียบแล้วบ่ให้เอามาเพิ่มอีกครับเพราะว่า มันอาจสิบ่คิวครับเพราะว่า ต้นเงินของเกวันกับเสี่ยเอกอาจสิมีความหมายสำหรับงวดหนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับเด้อติดตามเบิ่งติดตามชมไปนำกันนะครับเด้อครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะแนวทางของปู่ตา อ่าน้ำปูตาน้ำปูชีปะขาวนะครับเนาะหรือแม่คู่หอมหวนก็ให้มานะครับเนาะก็มีเก้าศูนย์ คือนี่คือบัตรคิวนะครับเด้อบัตรคิว อ่าให้เก้าสิบให้เก้าให้ศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะ กับบ้านเลขที่ครับบ้านเลขที่แม่คู่ก็ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์กับห้าเจ็ดศูนย์กับ ห้าเจ็ดสองเลยครับเด้อห้าเจ็ดสอง หรือว่าหมกป่าซิ่วแม่สมพรกับสิบห้าบาท ครับและก็ครับค่ารถค่าน้ำมันแม่สมพรครับผู้ส่งค่ารถค่าน้ำมันแม่สมพรที่มาเมื่อวานนี้ครับที่มาเมื่อวานนี้ก็ เก้าสิบห้าบาทเนาะครับเนาะ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่อง ยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับกดลูกกระดิ่งกดติดตามครับจะมีทุกช็อต ทุกช็อตครับที่ อ่า ยิ้มแล้วรวยตามช็อตเด็ดของปู่ตาหรือ ปู่ชีปะขาวหรือว่าแม่คู่หอมหวนครับกดลูกกระดิ่งครับกดลูกกระดิ่งมันจะได้แจ้งเตือนครับ ได้แจ้งเตือนนะครับเนาะมีช็อตใดเด็ดๆมันก็จะเห็นก่อนหมู่นะครับเนาะเห็นก่อนหมู่อ่าเราก็จะได้ทันเหตุการณ์ครับทางช่องก็เป็นแชร์แนวทางนะครับเด้อทางช่องก็เป็นแชร์แนวทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กำลังใจทางช่อง ยิ้มแล้วรวย ครับอันนี้คือตัวเลขนะครับเนาะตัวเลขสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะที่ปู่เพิ่นให้แนวทางมามื้อนี้ครับ ครับก็เป็น อ่า ของวันที่หนึ่งนะครับเนาะของวันที่หนึ่งพฤษภาคม ครับก็เป็นเก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์ก็คือบัตรคิวนะครับเนาะปู่ให้เสี่ยเอกเอาบัตรคิวที่เก้าสิบนะครับเนาะหรือว่า บ้านเลขที่แม่คู่ครับบ้านเลขที่แม่คู่ห้าเจ็ดศูนย์ครับหรือห้าคันห้าเจ็ดศูนย์มันหลายครับมันอ้างกันกับไปห้าเจ็ดสองก็ได้ทุกคำเว้าทุกคำ ที่ปู่ตาเพิ่นบอกมา มันอาจสิมีความหมายครับหรือมีมีรางวัลครับ อาจสิมีรางวัลปู่เพิ่นว่ามีรางวัล ทุกตัวนะครับเด้อผู้ใดดึงไว้นี่ที่ไว้อาจสิมีรางวัลเป็น อ่าอาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวกับพิจารณญาณในการรับชมหมดนะครับเด้อทางช่องก็เป็นแชร์แนวทางครับทางช่องเป็นแชร์แนวทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดลูกกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่อง ยิ้มแล้วรวย ครับนี่นะครับเนาะนี่ตัวเลขสำหรับมื้อนี้ ครับ ครับ สวัสดีครับก็เป็นบรรยากาศค่ำๆแรงๆช่วงค่ำๆแรงๆนะครับเนาะที่ช่อง ยิ้มแล้วรวยได้ลงมาจากหัวปูตาหัวปูชีปะขาวครับก็นี่แหละครับแนวทางที่ปูเพิ่นให้มื้อนี้ครับในแนวทางเนาะครับเนาะหนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกสี่ครับก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งนะครับเด้อถ้าปูเพิ่นเว้ามาตัวใดคำใดมันจะมีรางวัลทุกตัวนะครับเด้อคือเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ก็คือมีที่ไปที่มาก็คือบัตรคิวเนาะครับเนาะบัตรคิวเก้าสำหรับเก้าศูนย์นี่ปูกับเว้าหาเกือบทุกมือครับ ครับเกือบทุกมือเลยครับเด้อกับบ้านเลขที่แม่คู่ ห้าเจ็ดศูนย์ครับห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์อาจสิเป็นรางวัลใหญ่ครับกับโปรดพิจารณาในการรับชมทางช่องก็เป็นแชร์แนวทางเลยครับเด้อ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่อง ยิ้มแล้วรวยครับ สำหรับบ้านเลขที่บ้านหลังนี้นะครับเนาะปูวาคันบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ คนมันอังไม่ได้พ่อกันกะให้มาเอา อ่าบ้านเลขที่หลังนี้ก็ได้ครับห้าเจ็ดสองครับห้าเจ็ดสองคือเป็นบ้านเรือนไทยหลังนี้นะครับเนาะ คือเป็นบ้านเรือนไทยหลังนี้ครับ มันอาจจะมีรางวัลครับ อาจจะมีรางวัลที่ปูให้มาครับห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดศูนย์อาจจะมีรางวัลเด้อครับเด้อ ครับปูเว้ามาคำใดมันจะมีรางวัลนะครับเด้อครับคือสิบห้าบาทนี่ครับสิบห้าคือสิบห้านี่คือค่าหมกปลาซิวแม่สมพรนะครับเนาะ น้ำท่วมบ้านแม่สมพรปู่ตาเลยบอก ให้แม่สมพร ครับแม่สมพรหมกปลาซิวขายหมกละสิบห้าบาทเนาะครับเนาะกับเก้าสิบห้าบาทนี่คือเก้าสิบห้านี่ก็คือค่าปูทรงค่าน้ำมันแม่สมพรเมื่อวานนี้ที่ แม่สมพรมาปูได้ส่งค่าน้ำมันเก้าสิบห้าบาทเด้อครับเด้อครับ เอาไปพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นแชร์แนวทางครับสำหรับคลิปนี้ทาง ช่อง ยิ้มแล้วรวยก็ขอสวัสดีครับให้โศกๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกทุกคนให้โศกๆมันๆลำๆรวยๆไปนำกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ